สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SunshineTarot นะคะ ช่องพี่หมอดูได้ทุกเพศทุกวัยแทนเพศกันเอาเองนะคะ หากเชื่อในศาสตร์ของไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่นะคะ ไพ่ไม่เคยโกหกใคร ไม่ตอบเอาใจใคร ค่อนข้างที่จะตรงและแม่นยำต่อหน้าผู้ที่รับฟังคำทำนายนะคะ และพี่หมอทำคอนเทนต์เป็น random นะคะ ดวงอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับทุกท่าน เพราะฉะนั้นให้ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ เป็น guideline เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตนะคะ โอเคนะ วันนี้มาใน random หัวข้อที่ว่า เจ้าที่เจ้าทางนะคะ เจ้าบ้านเจ้าเรือนนะคะ ที่ทุกท่านพักอาศัยอยู่ณตอนนี้นะคะ เขาอยากจะสื่ออะไรบอกกับทุกท่านนะคะ พี่หมอขอเช็คพลังงานหนึ่งใบก่อนนะคะว่า พลังงานจะตรงกับท่านใดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเชื่อในศาสตร์ของไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ ให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐาน สื่อพลังงานมาที่หน้าไพ่ของพี่หมอนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาประจำตัวทุกท่าน อนุญาตพี่หมอเปิดคำทำนายนี้ด้วยนะคะ ให้ทุกท่านนึกถึงภาพนะ บ้านหลังนั้น หรือที่พักอาศัยของทุกท่านนะคะ ขอเช็คพลังงานหนึ่งใบก่อนนะคะ พลังงาน Ten of Wands พลังงาน10ไม้เท้านะคะ พลังงานที่ทุกท่านมาเจอคลิปนี้ณตอนนี้เวลานี้นะคะ เหมือนคุณเป็นเดอะแบกเลยเนาะ แบกรับภาระทุกสิ่งทุกอย่างในครอบครัวนะพลังงานตรงกับคนที่เกิดธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ด้วยนะคะ คุณเป็นคนขยันมากๆนะคะ หนักเบาเอาสู้นะคะ และพลังงานไพ่ใบนี้บอกว่าให้คุณอดทนไปอีกนิดหนึ่งนะคะ คุณจะใกล้ถึงความสำเร็จของคุณแล้วค่ะนะคะ อย่าละความพยายามทุกท่านที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ใครทำเกี่ยวกับธุรกิจนะ เกี่ยวกับโรงงาน เป็นเจ้าของแบรนด์ มีธุรกิจส่วนตัว คุณเองก็ มีเกณฑ์ขยับขยายธุรกิจนั้นไปถึงไกล ไปถึงต่างประเทศได้ด้วยนะคะ โอเคนะ นี่คือพลังงานหนึ่งใบนะคะ ทุกท่าน โอเค ให้ทุกท่านนึกถึงบ้านหลังนั้นที่ทุกท่านพักอาศัยอยู่นะคะ หรือที่อยู่ที่พักอาศัยณปัจจุบันนี้นะคะ ว่าเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือน อยากจะสื่ออะไรกับทุกท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ตั้งจิตรีแลกพลังงานให้ได้มากที่สุด สงบนิ่งให้มากที่สุดนะคะ ไพ่ยิปซี ท่านจะสื่อให้กับทุกท่านที่มีจิตและพลังงานบวกที่สงบนิ่งนะคะ โอเคนะ ว้าว The Fool ขออภัยค่ะ พลังงานใบแรกเป็น Page of Wands นะคะ พลังงานเกี่ยวกับเด็กถือไม้เท้า เนี่ยค่ะ คุณเป็นคนที่แบบ เหมือนมีความฉลาดมีไหวพริบมากๆในการทำงาน และคุณเป็นคนที่ลักษณะเหมือนโดดเด่นนะคะ แล้วก็ บรรลุเป้าหมาย นะ ท่านบอกว่าคุณเก่งมากๆ คุณสามารถประสบความสำเร็จได้แต่อายุยังน้อยนะคะ หรือได้มากกว่าเร็วกว่าคนที่อยู่ในวัยเดียวกัน เพราะฉะนั้นนี่คือพลังงานของคนที่เกิดธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ใครที่ลักษณะเหมือนพี่หมอรู้สึกว่าคุณอาจจะมีน้องกุมารนะคะ ที่อยู่ในบ้านคุณก็เป็นไปได้ด้วย นะคะ พลังงาน วิญญาณเด็กนะคะ ที่เขามาสื่อผ่านพลังงานไพ่ใบนี้นะคะที่เหมือนคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นเหมือนตะไคร่นะที่คุณมีอยู่ที่บ้านให้คุณปฏิบัติอย่างต่อเนื่องเขาชอบให้คุณเหมือน สวดมนต์นั่งสมาธินะคะแผ่เมตตาและก็กรวดน้ำให้กับเขา นะคะเขาแบบเหมือนคอยช่วยเหลือคุณคอยเคียงข้างคุณทุกเวลาเลยโดยเฉพาะในเรื่องการเรียนการงานของคุณนะคะเขาจะคอยเหมือน มีพลังบางอย่างในตรงนี้แหละค่ะที่ปกปักรักษาคุณอยู่นะเพราะฉะนั้นเขาชอบฟังในเสียงสวดมนต์ปฏิบัติธรรมกรวดน้ำนะคะหรือไม่ก็เหมือนขึ้นถวายน้ำหิ้งพระนะคะถ้าทำไม่ได้เลยจริงๆก็อาทิตย์หนึ่งเขาอยากให้คุณทำประมาณ 1-2 ครั้งนะคะพลังงานที่เขาสื่อผ่านหน้าไพ่ของพี่หมอมานะคะ พลังงานนี้คือพลังงาน The Chariot นะคะ Chariot คือพลังงานที่ตรงกับลัคนาราศีกรกฎได้ด้วยเนี่ย คุณเป็นคนที่ชอบที่รักในการเดินทางหรือใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ทำงานเกี่ยวกับเหมือนบริษัทขนส่งนะคะ Export Import Logistics นะคะตำรวจทหารสจ๊วตนักบินการเดินทางบ่อยๆนะคะพลังงานที่เป็นทำงานเกี่ยวกับพลังงานการทำงาน ในด้านความเร่งรีบนะคะการขับรถนะคะการเป็นเหมือนนักดับเพลิงอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะเนี่ยพลังงานคุณรอคนเดินทางมาหา ที่ท่านสื่อออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณเหมือนมีเกณฑ์การต้องเดินทางไปกราบไหว้สักการะบางสิ่งบางอย่างนะที่เกี่ยวกับองค์ท่านนะพี่หมอสื่อพลังงานในตรงนี้มี วิญญาณนะคะหรือให้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะหรือคุณเคารพนับถือเกี่ยวกับเหมือนนักบวช นะคะไม่ก็เป็นเหมือน เขาเรียกว่า นักรบนะคะบุรพกษัตริย์นะคะ ที่ท่านมาเจอคลิปนี้ที่มีอยู่ในบ้านของคุณไม่ว่าจะเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชสมเด็จพระนเรศวร ไม่ก็เป็นสมเด็จปู่ปิยมหาราชปู่ปิยมหาราชก็เหมือนเป็นทรงม้านะคะท่านเป็นทรงม้านะให้คุณกราบไหว้ดูแลท่านนะหิ้งพระในตรงนี้นิดหนึ่งหรือสวดบทสวดมนต์ฟังบทสวดมนต์เกี่ยวพระเจ้าตากสินมหาราชสมเด็จปู่ปิยมหาราชด้วยนะคะเขาจะช่วยในเรื่องของการเดินทางการติดต่อเจรจานะคะจะได้มีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนะคะหรือใครที่จะต้องเดินทางบ่อยๆ ก็กราบไหว้ท่านนิดหนึ่งก่อนที่ท่านจะออกจากบ้านนะคะท่านจะมีพลังงานตรงนี้สื่อออกมามีอยู่ในบ้านของท่านนะคะเป็นพลังงานที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่นะคะโอเคใบที่3นะคะ พลังงาน The Star พลังงานคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมได้ด้วย คุณชอบอธิษฐานร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นท่านบอกว่าถ้าคุณปฏิบัติอย่างต่อเนื่องนะคะสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตา คุณจะได้รับพรอันประเสริฐนั้นจากจักรวาลจากสิ่งที่เคารพนับถืออยู่ในบ้านของคุณ พลังงานที่พี่หมอเจอไม่ว่าจะเป็นเหมือนร้องขออธิษฐานพระแม่ลักษมีพระแม่อุมาเทวี เจ้าแม่กวนอิม เจ้าแม่ทับทิม หรือคุณอาจจะเคยไปกราบไหว้ ท่านนะคะ เป็นเทพของเหมือนเทพกวนอู เจ้าแม่กวนอิมอย่างนี้นะคะ เจ้าแม่ทับทิมสูงมากพลังงานที่สื่อออกมา คุณจะได้รับความสำเร็จณตรงนี้ ที่คุณอธิษฐานร้องขอทุกครั้ง คุณอย่าลืมกรวดน้ำให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนของคุณนะคะ ให้เขาได้รับผลบุญในตรงนี้แล้วเขาจะส่งเสริมให้คุณแบบเหมือน มีพลังบางอย่างที่ทำให้คุณโดดเด่นในหน้าที่การงาน ไม่ว่าใครจะเป็นพวกอินฟลูนะคะนายแบบนางแบบดารานักร้อง คุณจะมีชื่อเสียงอย่างมาก ใครทำงานเป็นเหมือนนะคะหมอดูนักทำนายอย่างเงี้ย คุณจะมีคนรู้จักคุณมากยิ่งขึ้น นะคะ คุณลักษณะคุณอ่านไพ่ นะให้คุณเหมือนเขาสื่อบางว่าให้วางตำแหน่งไพ่แล้วก็พยายามเหมือน เขาเรียกว่าให้คุณ มีตำแหน่งไพ่ให้ถูกต้องนะคะสำหรับหมอดูนักทำนาย นะคะ แล้วก็เนี่ยอธิษฐานร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่าลืมกรวดน้ำจุดธูป16 ดอก โดยเฉพาะพระแม่ธรณีนะคะ ท่านปกปักรักษาคุณอยู่ณตอนนี้จุดธูป16 ดอกแล้วก็กรวดน้ำให้กับท่านในทุกๆ ครั้ง คุณจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังนะไปถึงต่างประเทศได้ด้วยนะคะโอเคนะ พลังงานพี่หมอจะเปิดทั้งหมด5ใบนะคะเนี่ยพลังงานลัคนาราศีกุมออกมาสูงมาก ร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงดาวสว่างไสวนะคะ โดยเฉพาะช่วงเวลากลางคืน ท่านชอบฟังบทสวดสวดมนต์จากคุณนะคะเนี่ยพลังงาน Page of Swords พลังงานเด็กถือดาบ คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถสูงมาก เป็นคนที่ใจคอเด็ดเดี่ยว ทำอะไรทำจริงนะเนี่ยเป็นคนที่รักในการศึกษาใฝ่เรียนรู้ในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการงานธรรมะ นะคุณเหมือนอยากจะแบบหลุดพ้น จากอารมณ์ที่มันเหมือน อารมณ์บางสิ่งบางอย่างที่เป็นพลังงานคุณตกวิตกกังวลนะคะ จิตตก คุณอยากจะหลุดพ้นนะตรงนี้ให้คุณศึกษาธรรมะเปิดบทสวดมนต์นะคะ เอาจิตตรงนี้ค่ะ เอาธรรมะอย่างน้อยๆเลยอ่ะถ้าศีลห้าคุณยังไม่ครบก็ประมาณสัก3ข้อก็ยังดีนะคะ ให้คุณทำประมาณสักนะคะ1 ถึง 2 วันต่อ1สัปดาห์ ให้คุณปฏิบัติไปเรื่อยๆค่ะ เขาชอบให้คุณสวดมนต์ให้เขาฟัง นะคะ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนที่มาสื่อพลังงานตรงนี้พี่หมอนะคะ พลังงานธาตุลมเมถุนตุลกุมสูงมากเลยนะคะ ทุกท่าน โอเค ใบที่5คุณขาพลังงาน The World The Empress ขออภัยนะคะ The Empress หมายถึงว่า คุณเป็นคนมีบารมีสูงส่งมาก มีอิทธิพลมาก ถ้าคุณมีลักษณะมีบุตร ก็มีบุตรที่แบบเหมือนรักและเคารพคุณเพราะอะไรรู้ไหม คุณมีความเป็นแม่สูงมาก คุณมีบารมีสูงมากนะคะ คุณจะได้พบเจอคนที่ศีลเสมอกันเนี่ยเขาบอกว่าพลังงานเนี่ยมีพลังงานพระแม่อุมา พลังงานนักรบ นะคะ ที่เป็นองค์ผู้หญิง เป็นย่าโมพระสุพรรณกัลยา หรือแม่หยวนก็ได้ด้วย เนี่ย ใครที่แบบเหมือนเคยร้องขอบุตร นะอยากตั้งครรภ์อยากมีบุตร คุณได้ในสิ่งตรงนั้นแน่นอน นะคุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน นะคะเป็นอย่างสูงให้คุณปฏิบัติตรงนี้นิดหนึ่งให้กับท่านนิดหนึ่งไม่ว่าจะเป็นองค์เทพที่เป็นองค์ พระแม่อุมาเทวีนะที่พี่หมอสัมผัสได้สูงมากกับองค์พ่อศิวะนะท่านเป็นเทพที่แบบเหมือน คอยปกปักรักษาคุณอยู่ นะลูกหลานบุตรบริวารของคุณนั่นเนี่ยพลังงานคนที่เกิดในวันศุกร์ได้ด้วยนะคะพลังงานในตรงนี้ท่านบอกว่า ให้คุณนะคะ เชื่อในเรื่องของบุญธรรมกรรมแต่งบาปบุญ นะคะเพราะฉะนั้นปฏิบัติธรรมสวดมนต์กรวดน้ำให้กับเจ้าที่เจ้าทางในบ้านเรือนที่ปกปักรักษาคุณอยู่พี่หมอเชื่อเลยว่าคุณมีอยู่ในบ้านหลังนี้นะคะคุณมีเทวดาที่ปกปักรักษาคุณนะไม่น้อยกว่าหนึ่งองค์แน่นอนนะคะเป็นทั้งนักบวชนะเป็นทั้งพระมหากษัตริย์บุรพกษัตริย์นะคะแล้วก็เป็นทั้งเทพที่เป็นองค์ผู้หญิงออกมาสูงมากเลยนะคะที่พี่หมอได้สื่อออกไปมาดูใต้สำรับนะคะทุกท่าน เป็นเดอะมูนพลังงานนี้ตรงกับคนที่เกิดลัคนาราศีมีนหรือคนที่เกิดในเดือนมีนาคมได้ด้วยให้คุณพลังงานปีจอ ปีมะเมียนะคะให้คุณทำบุญเกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวจรจัด คุณมีเซนส์มีสัมผัสที่6มีลางสังหรณ์ดีมากให้เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง ให้จิตวิญญาณนำทางคุณเป็นผู้ตื่นรู้มากๆเลยค่ะคุณอยู่ในแบบลักษณะคือเป็นผู้ตื่นรู้สุดๆเลยตอนนี้ ใครที่มาเจอพลังงานในตรงนี้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนได้บอกคุณว่าคุณเป็นพลังงานตื่นรู้ ตื่นรู้ยังไงรู้ไหมคะคุณนำธรรมะที่มาขัดเกลาจิตใจคุณเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะคุณเหมือนลักษณะ เขาเรียกว่าอะไรอะเกณฑ์ในการหลุดพ้นจากสิ่งเก่าๆวิบากกรรมเพราะฉะนั้นคุณปฏิบัติต่อไปนะคะคุณที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ไม่เสียเปล่าแน่นอนนะเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนของคุณอยากให้คุณปฏิบัติในตรงนี้นะเป็นพลังงานของคนรักน้องหมาน้องแมวด้วยนะให้คุณดึงตัวเองออกมาจากสิ่งเก่าๆให้คุณลุกขึ้นมาชาร์จแบตชาร์จพลังให้กับตัวเองสิ่งที่คุณท้อสิ่งที่คุณผิดหวังเสียใจท่านบอกว่าให้เป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ชีวิต นะคะเพราะฉะนั้นคนทุกคนเกิดมาไม่มีใครที่แบบผิดหวังเสียใจ และไม่มีใครที่ยืนในจุดที่สูงที่สุดก่อนแน่นอนทุกคนต้องผ่านเรื่องวิบากกรรมนะคะเรื่องที่ทำให้ผิดหวังเสียใจทุกท่านที่จะเชื่อในพลังงานจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะทุกท่านเชื่อไหมคะว่าทุกคนไม่มีใครมีดี 100% แต่ก็ไม่มีใครแย่ 100% เช่นกันเพราะฉะนั้นรู้สึกในแย่ในบางสิ่งบางอย่างเราต้องฉุดดึงตัวเองออกมาจุดนั้นอย่าจมปลักนะอยู่กับอดีตอย่าจมปลักอยู่กับสิ่งที่มันทำให้ผิดหวังและเสียใจดึงตัวเองออกมาจากจุดที่ต่ำที่สุดคุณสามารถไปสู่จุดที่สูงที่สุดได้นี่คือพลังงานเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนนะอยากจะสื่อมาบอกกับคุณนะพลังงานเทพเทวดาปกปักรักษาบ้านที่พักอาศัยของคุณสูงมากให้คุณปฏิบัติต่อไปนะแล้วคุณจะเจอวันที่ดีอย่างแน่นอนทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ถ้าคิดว่าพลังงานนี้ตรงและแม่นและใช่ก็ขอให้พิมพ์ว่าตรงหรือแม่นน้อมรับพลังงานนี้กลับไปนะคะ เม้นไลค์แชร์ให้กับช่องพี่หมอ follow repost คลิปนี้นะคะ ใครอยากจะ support กล่องของขวัญก็สามารถ support กล่องของขวัญใต้คอมเมนต์เพื่อเป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กับช่องพี่หมอได้เลยนะคะ ขอให้ทุกคนจง โชคดีมีความสุขนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ Have a nice day นะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีค่ะ